สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรนะครับ ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำภาคค่ำ ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 นะครับ เดี๋ยวไปดูราคาวันนี้กันก่อนนะครับ ล่าสุดเนี่ยประมาณบ่าย5โมงนะ5โมงเย็นนะครับ มีการประกาศมาแล้วเนี่ย2ครั้งด้วยกัน 4โมง45 นาทีนะครับ ล่าสุดสดๆร้อนๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนราคานะครับทำให้ ราคาทองคำแท่งออนไลน์ ราคาทองคำแท่งที่ประกาศโดยสมาคมนะ 96.5% ปรากฏว่าล่าสุด 27,050 บาทครับ ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 26,950 บาท ฝั่งรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออก 27,550 บาท รับซื้อคืน 26,469 บาทนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้าเรามาดูราคาย้อนหลังเทียบกับเมื่อวานนะ เมื่อวานวันที่ 10 นะคุณผู้ชม 26,950 วันนี้ 27,050 บวกขึ้นมา 100 บาทนะครับ อันนี้ก็เทียบเมื่อวานให้ดูก็ปรับตัวบวกขึ้นมาเรื่อยๆครับ บาทเริ่มนิ่งนะครับ 31 บาท 9 สตางค์ 31 บาท 11 สตางค์นะครับ วันนั้นรูปพรรณก็ 100 บาทเช่นเดียวกันนะ ล่าสุดก็ 25,755 เมื่อวาน 27,450 ครับ นะ 27,550 นะครับสำหรับรูปพรรณล่าสุดก็โลกทองโลกนะฮะของ 1,832 1,838 ก็ ประมาณ 6 เหรียญนะครับ ไม่เยอะมากก็คือแกว่งตัวกรอบแคบนะครับของวันอังคารที่ตลาดยุโรปเริ่มเปิดมา คราวนี้ มาดูราคาทองคำของออสซิลิสกันบ้างนะครับ 1,838 เหรียญสำหรับราคาทองคำโลกเนี่ยล่าสุดก็คือถ้า 96.5% นะครับ ราคาทองคำแท่งออนไลน์ออสซิลิสล่าสุด 27,035 บาทนะราคาขายออกนะฮะ ก็ราคารับซื้อคืนก็เฉียด 27,000 ไปทุกขณะครับ 26,995 ในขณะที่ทองคำแท่งออนไลน์ 99.99% นะครับราคาขายออกล่าสุดเนี่ย 28,015 บาทคุณผู้ชมคุณฟังในขณะที่ราคารับซื้อคืน 27,980 บาทนะครับเป็น99 กับ 95 นะครับ คราวนี้เรามาดู เจ้าตัวกองทุน SPDR กันบ้างเมื่อเช้าไม่ได้พูดไปนะครับแต่ว่าจะเอาภาพมาให้ดูว่าจริงๆมันเท่าเดิมนะครับ 1,025 ตันนะคุณผู้ชมคุณฟังตอนนี้เนี่ยก็มีสลับซื้อกันมานะครับในตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วในช่วงวันศุกร์นะแต่ว่าเช้าจันทร์อังคารเนี่ยที่วันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อมีซื้อหรือเปล่าเมื่อวานไม่มีซื้อนิ่งๆครับ ไปกันต่อนะฮะในส่วนของราคา ทองโลกนะครับ1,838 เหรียญคือทะลุ 1,840 ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ายื้อยุดฉุดดึงกันอยู่ไซด์เวย์นะฮะแล้วก็แนวรับสำคัญก็ 1,800 ครับคุณผู้ชมคุณฟังก็ยังคงว่ากันที่กรอบนี้เช่นเดิมนะครับ ถ้าพูดกันถึงราคาทองคำแท่งออนไลน์ที่เป็นกราฟกันบ้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าทะลุขึ้นมานะ 26,700 บาทนะครับและเรียกได้ว่ายื้อยุดฉุดดึงกันเหมือนเดิมนะครับ 27,100 26,900 ก็ยังไม่ไปไหนครับรอปัจจัยใหม่เช่นเดียวกันสำหรับตัวราคาทองคำแท่งออนไลน์ตอนนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าเงินครับ ของสหรัฐเองตอนนี้ก็เรียกได้ว่ารอปัจจัยครับที่สำคัญที่สุดคือเป็นคืนวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เท้าความสักนิดหนึ่งก่อนเขาหลุดแนวรับที่91มาตอนนี้ 90.2 นี่ก็คงเป็นด่านสำคัญนะครับว่าจะลงไปต่อหรือจะค่อยๆปรับตัวขึ้นไหมนะครับ US ดอลลาร์ทรงตัวบาทก็ทรงตัวครับคุณผู้ชมคุณฟังแต่ US ดอลลาร์แนวโน้มอ่อนค่าบาทเลยแข็งค่ามาจาก อย่างที่เห็นในรูปเนี่ย31บาท30สตางค์ตอนนี้31บาท9สตางค์ครับ เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านยังคงเหมือนเดิมอยู่ที่30บาท95สตางค์สำหรับแนวรับ และแนวต้านอยู่ที่31บาท15สตางค์ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ ถ้าเราเข้าสู่เนื้อหาสาระของข่าวกรอบบ่ายวันนี้ที่ตลาดยุโรปเขาเพิ่งเปิดมาเนี่ย ปรากฏว่าเขาบอกว่าตลาดเนี่ยลงไป 2% ทีเดียวนะครับหลังจากที่นะครับหุ้นในกลุ่ม Tech Stock เนี่ยถ้ายังจำกันได้เนี่ยหุ้นกลุ่มนี้เองเนี่ย เซนซิทีฟมากกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยอย่างที่ผมได้เคยได้เรียนไปก่อนนะครับแล้วก็พา ตลาดทั้งตลาดของยุโรปปิดลบไปหมดเลยกับ Inflation Focus มาใหม่พาดหัวใหม่เดี๋ยวพาไปดูกันครับคำนี้คืออะไรนะครับ นะแต่ก่อนอื่นมาสรุปตลาดอื่นๆด้วยอย่างเช่นนะครับ commodity currency เนี่ยตอนนี้ก็ได้เปรียบนะดอลลาร์นะครับเพราะจริงๆเขากำลังรอเหมือนเดิมฮะ inflation แล้วก็ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐอีกแล้วนะครับมีการพาดหัวเดิมๆนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเห็นค่าเงินยูโรปรับตัวแข็งค่าขึ้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีแก่กระทองเช่นเดียวกันเพราะ US ดอลลาร์จะปรับตัวลงนะครับ นั่นคือในฝั่งของเงิน fiat นะครับเงินกระดาษทีนี้ในฝั่งของเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีเองเนี่ยก็ยังเป็นข่าวเดิมที่คงไว้ว่า Ethereum นะครับ World Largest Cryptocurrency ก็เจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชมคุณฟังอันดับ2นะที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ลงมาคือมันขึ้นไปก่อนนะครับ 4,000 เหรียญก่อนจะปรับตัวลงมาครับแล้ววันนี้ลงแรงทั้งแผงนะฮะนำโดย Bitcoin Ether Ethereum XRP Litecoin แล้วก็ Bitcoin Cash ลงหมดนะครับลงมากที่สุดก็น่าจะเป็น Litecoin ครับ 4.4% ลงมา 16.54 เหรียญด้วยกันคุณผู้ชมคุณฟัง คราวนี้ไปดูกันต่อที่ทองครับพาดหัวเช่นเดียวกันครับ US Inflation Data เนี่ยตอนนี้เองนักลงทุนก็ไปโฟกัสอยู่ทองก็นิ่งๆอยู่นะฮะอย่างที่เราเห็นราคาไปใช่แล้ว Inflation Data Focus Inflation และ Fed คืออะไรเดี๋ยวพาไปดูกันครับคุณผู้ชมคุณฟังจากข่าวเมื่อสักครู่นะครับ Commodity Currency Hold Advantage นะครับ as Dollar VAT นะครับ for inflation and Fed นะครับเนื้อหาสาระมันมีอยู่ในกรอบนี้ครับเขาอธิบายไว้หมดแล้วนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยนักลงทุนเริ่มที่จะจับตาว่าเมื่อไหร่ Fed จะ tapering นะครับ bond purchase ก็คือว่าหยุดซื้อ QE นะครับไอตัวนี้ QE นะมันหมายถึง QE ถ้าตัวนี้ไม่ทำและนะครับดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นคุณผู้ชมครับทองขึ้นอยู่ในลงได้เลยครับ นะเขาเรียกว่ามันจะดึงเม็ดเงินเข้าไปในระบบนะการเงินการคลังธนาคารเพราะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่พันธบัตรขึ้นพันธบัตรขึ้นเนี่ยเงินที่กู้กันไปเล่น 1 2 3 4 ตลาดหุ้นบ้างตลาดนู่นนี่นั่นบ้างรวมถึงบิตคอยน์บ้างมันต้องเทขายกันออกมาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับนั่นคือเรื่องแรกกับนะครับเห็นไหมเขาใช้คำว่า host of Fed speaker คือคืนนี้นะครับประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐสาขาต่างๆเนี่ยที่คุยกันที่ตลาดจับตาดูอยู่เนี่ยเขาก็ไปเวทกันแล้วครับว่าตกลงแต่ละคนแต่ละท่านทั้งที่มีสิทธิ์ออกเสียงในการขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยและ ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในการขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะมองเป็นยังไงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับทองเช่นเดียวกันครับเนื้อหาสาระไม่มีแตกต่างกันเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะนักลงทุนเนี่ยรอ inflation data เห็นไหมครับก็คืออะไร consumer price index นะครับก็คือตัว CPI นะครับที่คุยกันเมื่อเช้าในปฏิทินเศรษฐกิจครับ แน่นอนครับตอนนี้ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยไม่ดีกับทองครับคุณผู้ชมแต่ถ้าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐยังคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยและนะครับตัว CPI หรือ Consumer Price Index ตัวนี้ปรับตัวสูงขึ้นอันนี้ทองไปต่อเห็นไหมมันมีส่วนกลับส่วนทางกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราดูปฏิทินเศรษฐกิจเนี่ยอย่างที่ชี้ให้เห็นนะวันนี้อาจจะไม่มีอะไรแต่ความเห็นของประธานธนาคารกลางชาติสหรัฐสาขาต่างๆทั้งหมดมีด้วยกัน4ท่านเนี่ยนะครับในคืนนี้ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งยันเที่ยงคืน15 นาทีนะคุณผู้ชมคุณฟังเนี่ยมันสื่อว่าแต่ละคนแต่ละท่านมองในเรื่อง อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐยังไงนั่นคือเรื่องที่1ครับและตามมาด้วยตามพาดหัวข่าวครับคือวันพรุ่งนี้ตอนทุ่มครึ่ง CPI กับ Core CPI CPI Consumer Price Index Core CPI คือเหมือนกันแต่จะไม่รวมอาหารและพลังงานเข้าไปเขาจะดูตัวเลขตัวนี้ถ้าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเท่าเดิมแบบนี้ก็เฟ้อแล้วครับเขาคาดกันว่าตัวเลขจะลดน้อยถอยลงนะจาก 0.6 นะครับเหลือ 0.2 และ 0.3 เนี่ย 0.3 เท่าเดิม ถ้าปรับตัวสูงขึ้นถ้าเฟ้อปรากฏและเงินเฟ้อปรากฏทีนี้ถ้าลดลงมากกว่าเดิมคือจาก 0.2 ถ้าประกาศ 0.1 หรือ 0.2 ในตัวบรรทัดล่างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณฟังแบบนี้เงินเฟ้อไม่ปรากฏในทองไปต่อตัวเลขแบบนี้แต่ถ้าเงินเฟ้อปรากฏนะ เขาจะต้องไปบวกกับปัจจัยนี้ไง นึกภาพออกไหมคือถ้าเงินเฟ้อปรากฏแล้วเขาไปบวกกับปัจจัยว่าตลาดชั่งน้ำหนักมาว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนี้ทองลงแต่ถ้าไปบวกกับปัจจัยที่ชั่งน้ำหนักมาว่าเฮ้ยไม่น่าขึ้นดอกเบี้ยหรอกนะครับพูดกันง่ายๆแบบนี้คือยังไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวตลาดหุ้นลงแบบนี้ทองก็จะขึ้นครับคุณผู้ชมคุณฟังมันเป็น2ขยักที่เขาจับตาดูอยู่นะเขาก็บอกเรามาตามข่าวนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้มาว่ากันที่เรื่องของพวกเราบ้างในเรื่องของค่าเงินบ้างนะครับในเรื่องของ ตัวนะครับ หลังจากปฏิทินเศรษฐกิจบ้างแล้วเนี่ยก็เป็นการ trading กันแล้วนะครับก็ยูโรตอนนี้ก็ได้ trend line เส้นนี้มาทำท่าทำทางเมื่อเช้า divergence แหมจะขอสักตรงนี้หน่อยขอสักตรงนี้หน่อยเพราะว่าในตลาดค้าเงินเนี่ยเขาก็มีรอบของเขานะอย่างที่ปรากฏ ว่าปรับตัวแข็งค่าขึ้นอีกแล้วทีนี้สัญญาณ divergence ตัวนี้จะถูกทำลายเมื่อมีการปรับตัวราคาขึ้นใหม่และตัวเนี้ย Momentum Indicator เนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณฟังทำ new high ด้วยแบบนี้เติมเป็น false signal ได้เฉยเลย สัญญาณแบบนี้เกิดอะไรบ้างนะครับแสดงว่ามัน bullish มากไม่มีการพักฐานเลย เงินเข้ามาไหลเข้ามาซื้อซื้อแพงเท่าไหร่ ก็ซื้อเกิดการไล่ราคาขึ้นในค่าเงินยูโรนะครับแน่นอนแนวต้านที่สำคัญลืมบอกไปนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ 1.21637 ด้วยกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นั่นคือในส่วนของค่าเงินยูโรครับ คราวนี้ถ้ามองกันในส่วนของค่าเงิน US ดอลลาร์บ้างก็เหมือนกันนะทำท่าจะแข็งค่าก็นั้นนะครับเจอทิ้งแท่งนี้ low เดิมครับถ้าหลุดก็ยาวเหมือนกัน แต่ให้ดีควรจะทำลาย สัญญาณการกลับตัวขึ้นที่ปรากฏออกมาด้วยแบบนี้นะครับจาก 90 อย่างคือเคยชี้แจงไปนะ 90.2 89 และ 88เนี่ยหลุด 88 กอดได้เหมือนกันเช่นเดียวกันต้องใช้คำว่ากอดครับ อย่าขายเลยครับ เพราะมันเป็นแนวรับสุดท้ายของค่าเงิน US ดอลลาร์แล้วไม่ หลังจากนั้นเนี่ยคือร่วงระเนระนาดแน่ๆคุณผู้ชมคุณฟังนะครับ นั่นคือยูโร US ดอลลาร์ และไปต่อที่ silver ครับ silver ก็เหมือนกันมี divergence เกิดขึ้น ในการคาดการณ์ของเราก็มีสัก 3.1 2 3 ให้ลงมาลึกๆได้ไหม ฉันเนี่ยอยากจะซื้อราคาถูกๆ ถูกไหมแท่งเทียนออกมาอยู่ตรงนี้ไส้เทียนมันอยู่ตรงนี้ดีเลยนะ ถูกที่สุดก็ประมาณสัก 26.18 นะครับ ถูกลงมาก็ 26.5 เนี่ย แต่ตอนนี้ชักไม่ถูกแล้ว เพราะว่าลงมาถึงตรงนี้เด้งเลยนะครับ แต่แถวสัก 27 หรือ 26.99 เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ต้องดูต่อ คือถ้าสมมุติว่ายูโรไปต่อทำ new high เขาขึ้นต่อแน่ๆ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะถึงรอบนี้จุดที่1นะครับกับรอบนี้จุดที่ 2 ที่ตลาดพามา แล้วถึงจะย่อลงให้เราซื้อเห็นไหมฮะบางทีเราก็ซื้อไม่ได้ทุกไม้นะครับ แต่ถ้าใครจะเสี่ยงใช้ชุดนี้ได้ 27.44 ยอมแพ้ 27ถ้วนนี่คือ trading นะครับ แล้วค่อยมาเฉลี่ยที่ 26.18 นะครับ ยอมแพ้ทั้งหมดถ้าหลุดนะครับ 27 25.7 แบบนี้คือมุม trading คุณผู้ชมคุณฟังก็จะมีจุดเข้าจุดออกจุดตัดขาดทุนนะครับ แต่ถ้าใครรอเอาชัวร์ก็ขึ้นไปก่อนรอรอบหน้ามีของอยู่ก็แบ่งตามลำดับนะครับแนวต้านประมาณสัก 28.07 นะครับกับตรงนี้ประมาณสัก 29.19 นี่คือในส่วนของการลงทุน silver ในคืนนี้ครับ คราวนี้เราไปต่อกันที่ตัวราคาทองบ้างภาพรวมอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บแล้วเมื่อเช้าคุยกันคุณผู้ชมมันมี divergence อีกแล้วเห็นไหมฮะ ซึ่งนะครับก็จะลงก็ได้หรือจะขึ้นต่อก็ได้ การขึ้นต่อเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องดูต่อไปด้วยว่า Momentum Indicator ทำ high ใหม่ไหม ถ้าไม่ทำเนี่ยครับมันเริ่มเป็นเกิดเป็นคลื่นเป็นคลื่นสะสมกำลังแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะลงที่ 1,854 เลย มันอาจจะทะลุมาถึงตัวนี้นะ 1,882 แต่คุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติว่ามันถึง 1,854 ได้ ภาพนี้ผมว่าปรากฏ เพียงแต่ว่าถ้าจะทำลายตัว Momentum Indicator แบบ New High ใหม่นะครับ แบบนี้ที่ผมเขียนไปเนี่ย แสดงว่าอาจจะขึ้นมาถึง Fibo แนวถัดไปคือ 1,882 เหรียญเลยแบบนี้จะ bullish สุดๆเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ1กับ2ที่ bullish อย่างน้อยที่สุดถ้าตัวนี้ไม่ลงมาเนี่ยเราก็เหมือนเดิมครับใครชำนาญในเรื่องการไล่ราคาเนี่ยนะครับเดี๋ยวว่ากันนะแต่ฝั่งที่รอซื้อย่อแล้วซื้อเนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ก่อนจุดแรกที่เราหวังนะครับ 1,808 1,803 เหรียญนั่นแหละหรือถ้าขึ้นไปตรงเนี้ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้แทนเนี่ยนะครับจุดตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,818 ยังไงก็ย่อแล้วซื้อนะครับสำหรับท่านที่รอความชัดเจนแบบว่ารอซื้อของถูกรอปรับฐานให้เสร็จดีกว่านั่นคือเรื่องที่1ครับส่วนสายซิ่งดูแบบว่า1ชั่วโมงเป็นนะครับรับจุดตัดขาดทุนได้อันนี้มันปรับกราฟไม่ได้ขออภัยนะครับคุณใช้โลเดิมตรงนี้ นะครับในรายชั่วโมงแบบนี้ถ้ามัน break out high เนี่ยแต่ high เนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยคุณเล่นแค่นี้แค่นั้นเอง 1,854 คุณจะเห็นว่า risk reward ratio ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นเพราะฉะนั้นการอ่อนตัวลงมาไม่หลุดแบบนี้นะครับทีนี้เราต้องใช้เวลาเขาใช้เวฟนี้อ่อนตัวลงมาไม่หลุดเข้าไหมคือมันเกิด divergence ไงถึงบอกว่าไม่ค่อย advantage กับตลาดว่าจะเข้าแต่ถามว่าเล่นในมุมที่เรียกว่าโลเดิมตัวนี้ไม่หลุดนะครับลงมารับได้ไหมเพื่อเป้าแบบว่าเขาไปต่อเพราะตอนนี้เขาอาจจะเลี้ยง divergence ต่อแบบนี้ได้เอาอะไรเป็นจุดตัดสินในการเล่นวิธีแบบนี้ EUR USD ครับคือยูโรถ้าเขาทำ new high ใหม่แบบนี้คุณผู้ชมคุณฟังจากที่ประมาณสัก 1.216 นะถ้าจำไม่ผิดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเล่นวิธีแบบนี้ได้คือตีหัวเข้าบ้านในรายชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นคุณจบรอบตรงนี้คุณขายแล้วคุณก็รอลงมาข้างล่างไม่ว่าจะเป็นรอบนี้หรือจะขึ้นไปข้างบนอีกแล้วลงมาข้างล่างคุณก็มารอซื้อรอบข้างล่างเช่นเดียวกับคนอื่นๆเขาแต่นี่คือสำหรับคนที่มีความชำนิชำนาญนะครับแล้วก็ดูตลาดได้เก่งๆแล้วอันนี้ไม่ว่ากันนะครับอยู่ในช่องกันมานานแล้วนะครับสำหรับตัวการวิเคราะห์ราคาทองของ Osiris เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดูตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเข้าใจนะจุดนี้โลเดิมจุดตัดขาดทุนนะครับหรือประมาณใช้สัก 1,118 ก็ได้จากจุดนี้คุณซื้อสัก 1,100 1,825 ยอมแพ้ 1,818 ก็ได้แบบนี้นะครับเผื่อมันยื้อยุดฉุดดึงไปมาเท่าต้นทุนเดิมก็ไม่ต้องซื้อหลังจากนี้นะอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่แบบแล้วแต่ว่ามีเวลาเฝ้าตลาดสักขนาดไหนโดยตัวนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันต้องมาผูกกับค่าเงินยูโรทำจุดสูงสุดใหม่อันนี้ก็คือกลยุทธ์แบบว่าตีหัวเข้าบ้านกันบ้างแหละไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะฮะทีนี้ในมุมของราคาไทยล่ะก็เหมือนเดิมครับราคาไทยเนี่ยอาจจะขึ้นไปอีกก็ได้นะครับแต่ก็ต้องดูเงินบาทประกอบเพราะแข็งโป๊กเลยช่วงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังคือช่วยย่อลงมาหน่อยได้ไหมนะครับจะย่อแรงย่อลึกค่อยว่ากันนะคุณผู้ชมคุณฟังประมาณสัก 26,400 เห็นไหมฮะกับ 26,000 นะท้วนคุณผู้ชมคุณฟังเขียนลงไปก่อนนะครับประมาณ 1,803 เหรียญหรือประมาณ 1,818 เหรียญอ่ะมันก็เหมือนกับทองโลกนั่นแหละที่เราก็หาจังหวะที่จะย่อแล้วซื้อนะฮะทีนี้ ในมุมของที่คนเล่นสั้นตรงนี้ล่ะเมื่อสักครู่ที่เห็นนะครับว่าถ้า 1,818 ก็ย่อลงมาแล้วไม่หลุดเลยไม่มี divergence ประกอบด้วยเล่นตีหัวเข้าบ้านนี่แหละได้ไหมนะสมมุตินะครับว่ายูโรนะครับก็คือว่าตัว EUR นะครับ USD เนี่ยเขาทะลุ 1.216 เลยมั้งนะฮะไปเลยเนี่ยย่อลงมาเท่าไหร่แล้วค่อยไล่เนี่ยประมาณสักถ้าผมเขียนไปนะประมาณสัก 26,600 นะครับ 26,800 เนี่ยคุณเข้าซื้อนะนี่เล่นสั้นตีหัวมาแล้วก็แบ่ง 26,000 เป็นจุดเฉลี่ยแบ่งไว้ข้างหลังก่อนนะจุดเฉลี่ยทีนี้ถ้าตัวนี้ rebound ขึ้นไปเห็นไหมครับเราก็มีมุมขายแล้วถ้าเป็นจริงก็คือยูโรเขาทำ new high ใหม่ใช่ไหม นะคือจริงจังหวะกันแหละพอยูโรทำ new high เริ่มยืนได้คุณก็ดูราคาทองถ้ามันย่อลงมาแหมเหมาะพอดีบาทแข็งด้วยตอนนั้นยังไม่ได้อ่อนค่าสมมุตินะฮะ คุณได้ไปแล้วเนี่ยคุณก็พาไปขาย high เดิม high เดิมฮะ 27,000 ถ้วนนะหรือประมาณ 27,100 ก่อน กระทั่ง 27,200 แต่คุณเห็นไหมครับมันเป็นการตีหัวเข้าบ้านเล่นสั้นไม่ได้หวังเอาทองกลับมาแค่ settle ราคาให้มันจบเพื่อที่จะได้ส่วนต่างราคาแค่นั้นเองส่วนนะครับส่วนนักลงทุนที่เป็นไม้ที่4รอบที่3ฟังแล้วอย่าเพิ่งเคลิ้มนะกลับมาที่กลยุทธ์ของพวกเราเองก่อนเอามั่นคงในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีก่อนนะเราก็ต้องรอย่อแล้วซื้อที่ 1,818 26,400 หรือกระทั่งนะ 1,803 เหรียญกับ 26,000 ถ้วนแบบนี้เราย่อรอแล้วย่อแล้วซื้อนะครับ บวกกับสัญญาณการกลับตัวขึ้นคือ advantage ตลาดจากสัญญาณ divergence ด้วยเช่นเดียวกันเขาอาจจะ bullish ไปต่อปล่อยไปต่อครับปล่อยไปก่อนนะครับเรารอย่อนะครับแล้วซื้อเช่นเดิมกับสัญญาณนะถ้ามีนะฮะถ้าไม่มีก็ต้องคอยดูส่วนท่านที่ตีหัวเข้าบ้านเป็นก็ลองปรับกลยุทธ์ดูสำคัญครับยูโรจะต้องไปให้ได้ก่อนเห็นอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวภาพเดิมก็จะปรากฏยูโรดอลลาร์แข็งค่าถ้ายูโรไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ครับมันสำคัญแล้วครับคุณผู้ชมคุณฟังว่าตลาดจะมองภาพไหนวิธีการที่จะสื่อสารคืนนี้ถ้ามันวิ่งกันจริงๆแสดงว่าตลาดคาดการณ์ก่อนที่ตัวเลขจะประกาศ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตัวเลขอาจจะจืดไปเลยก็ได้หลังจากประกาศเพราะตลาดเล่นกันแล้วในคืนนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่คือเนื้อหาสาระนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ราคาทองและก็สรุปข่าวในภาคค่ำ หมดเวลาลงแล้วต้องลากันไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ